Speedy Quiz นะคะ ถามเร็วตอบเร็วกับแอฟทักษอรค่ะ โสระยาในจำเลยรักค่ะวนิดาค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็เป็นปรางทองแล้วค่ะ ทำไมต้องทำต่อด้วย มีทำก่อนด้วยอะทำก่อน ตอแหล ตอแหล อะไรอย่างงี้ สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี ตาตีตกต้นตาลตอตาลตำตูดตาตีตายก้อนตายก้อนตายต้าต้นตาลยายมีขายหอยยาย <laughs> มอยขายหมี ขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี ประโยชน์อะคะเฮ้ยนี่ว่าแอฟเหรอ ดื่มแล้วยิ้มและฟินฟินฟิน เคยดื่มน้ำร้อนลวกปากเลยนะ ยังกลืนลงไปเลย สายเก็บร่างผู้อื่นค่ะ ถามผิดคนหรือเปล่าเนี่ย ผู้ช่วยแอฟเนี่ยเขามีวิธีค่ะ เขาจะพูดตลอดเลยว่าฮึบค่ะฮึบค่ะ ไปต่อค่ะ ต่อค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะอย่างนี้เขาจะพูดอย่างนี้ทั้งวัน